สวัสดีครับ Beenas ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไซต์งานลูกค้านะครับเอ่อ Lounge Lover นะครับ อยู่ตรงสุขุมวิท ยี่สิบหก นะครับ ตอนนี้ไซต์งานเสร็จแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่คลิปแรกที่ผมทำไป ช่วงแรกที่ผมทำไปก็คือเอ่อถ่ายว่าช่างได้เริ่มเข้ามา เริ่มเดินสายงานนะครับ ทีนี้งานไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอย่างที่บอกคือติด เอ พี เจ็ด จุดก็คือสายเราเดินจากราง Wi-Fi ของเดิมเขานะครับ แล้วก็น็อกออกมาใส่ connector แล้วก็ตั้งบล็อก แล้วก็ติดเป็น เอ พี ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเขาใช้ลำโพงตัวนี้สำหรับในการเเปิดให้มันมีบรรยากาศ sound บรรยากาศเสียงนะครับ แล้วใช้สายแลนเนี่ยเ, เสียบเข้ากับ เอ พี ซึ่งตัว เอ พี ตัวนี้มันมีพอร์ตแลนอยู่แล้วทำให้ลำโพงออกเน็ตได้ สวัสดีครับ Beenas ครับ วันนี้เรามาทำงานอยู่ที่ เนี่ย เป็นบริษัทลูกค้าครับ เป็นลูกค้าขายสินค้าที่เป็น เฟอร์นิเจอร์นะครับ พวก โซฟาโต๊ะนะครับ แล้วก็ก็คืออุปกรณ์ที่ตกแต่งภายในพวกเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็รวมถึงไฟด้วย บริษัทลูกค้านะครับ ก็คือร้านอยู่ Lounge Lover นะครับ อยู่ย่านสุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ นะครับ ที่มันจะทะลุออกไปได้ทางพระรามสี่แล้วก็ทางสุขุมวิทด้วย วันนี้ภารกิจของเรานะครับก็คือติด Wi-Fi ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ ก็จะเป็นในแบรนด์รุยเจียหรือเดยี่นะครับ คือลูกค้าเนี่ยเคยใช้บริการตัว เดยี่แล้วที่เราติดไว้นะครับ ที่กิ่งแก้วอันนั้นเป็น store แต่เนี่ยเป็นโชว์รูมของเขาที่เป็นโชว์รูมใหญ่ที่เอาไว้ให้ลูกค้ามาดูสินค้านะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ Wi-Fi คือเขาก็จะ provide ให้ทั้งพนักงานแล้วก็ทั้งลูกค้าใช้งานด้วยนะครับ ทีนี้ก็ System เนี่ยไม่ยากนะครับ เพราะว่า Wi-Fi แค่ เจ็ด จุด แต่ที่ยากคือเรื่องเดินสายไปตามแต่ละชั้น เพราะว่า ชั้นละตัวนะครับสำหรับ Wi-Fi นะครับ ซึ่งเราก็อาจจะใช้ราง ไฟเก่านะครับ Wi-Fi เก่าเขาเนี่ยในการเดินสายไป เพราะว่าถ้าจะเจาะใหม่ฝุ่นเยอะ สอง เสียงนะครับ ดังนั้นก็เลือก เลือกการเจาะให้มันได้น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่ามันก็ adapt ตามสถานการณ์หน้างานแล้วกัน ส่วนสายนะก็จะไปจบที่ห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เป็นห้อง control room ตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวจะแปะด้านข้างไปก่อน แล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดลูกค้ามีงบในช่วงถัดไปเนี่ยก็เอาตู้ rack มาใส่นะครับ งานเนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสัก สอง วันครึ่งนะครับ ยังไม่รวม training ในการสอนนะครับ ดังนั้นอันนี้ช่างเขาก็มาดูหน้างาน survey ดูก่อนว่าเป็นอะไรยังไง แล้วผมก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าบรรยากาศก็ใช้เป็นลักษณะเป็น ห้องแถว หรือตึกแถวคูหาสามคูหานะครับ คือมันทะลุถึงกันดังนั้นเนี่ย space มันค่อนข้างมีระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมให้ดูถ่ายบรรยากาศว่าบรรยากาศก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้างเป็นโซฟาคือ living room อยู่แล้ว ก็จะได้เห็นว่า สัญญาณนะครับ มันค่อนข้างที่จะ cover อยู่แล้วในการดีไซน์เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยช่วงที่ช่างเขาติดตั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงกันไปไปเจอกัน สวัสดีครับ Beenas ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไซต์งานลูกค้านะครับ Lounge Lover นะครับ อยู่ตรงสุขุมวิท ยี่สิบหก นะครับ ตอนนี้ไซต์งานเสร็จแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่คลิปแรกที่ผมทำไป ช่วงแรกที่ผมทำไปก็คือเอ่อถ่ายว่าช่างได้เริ่มเข้ามา เริ่มเดินสายงานนะครับ ทีนี้งานไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอย่างที่บอกคือติด เอ พี เจ็ด จุดก็คือสายเราเดินจากราง Wi-Fi ของเดิมเขานะครับ แล้วก็น็อกออกมาใส่ connector แล้วก็ตั้งบล็อก แล้วก็ติดเป็น เอ พี ตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาใช้ลำโพงตัวนี้สำหรับในการเเปิดให้มันมีบรรยากาศ sound บรรยากาศเสียงนะครับ แล้วใช้สายแลนเนี่ยเ, เสียบเข้ากับ เอ พี ซึ่งตัว เอ พี เนี่ยมันมีพอร์ตแลนอยู่แล้วทำให้ลำโพงออกเน็ตได้ ทั้งหมดเราจะติดอยู่ประมาณเจ็ดตัวนะครับที่ตึกนี้ ที่นี่ติดตัวละประมาณตัวละชั้นครับ ก็คือตัวนี้ ก็เท่ากับทำให้ Wi-Fi มันครอบคลุมบริเวณของสำนักงานหรือว่าของสำนักงานขายโชว์รูมที่นี่หมดเลยนะครับ โอเค ส่วนด้านในเขาก็จะมีตัว Switch Hub เอ่อเป็น Switch พี โอ อี สิบหก พอร์ตนะครับ แล้วก็มีตัวเราเตอร์ที่เป็นเราเตอร์ Load Balance Gateway ที่คอยเอาไว้ควบคุม bandwidth ในการส่งข้อมูลนะครับ ซึ่งลูกค้าเขาซีเรียสเพราะว่าเขาอยากจะจำกัด bandwidth ในการส่งข้อมูลของแต่ละ device แต่ละคน เพราะว่าจะได้ไม่ต้องดึงเน็ตกัน แล้วก็ส่วน Switch Hub พี โอ อี ก็ deploy ให้ตามเอ่อ เอส เอ พี นะ แล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดลูกค้าอยากจะเปลี่ยนกล้องจากกล้องที่เป็นกล้องอนาล็อกเป็นกล้อง ไอ พี ก็สามารถทำได้เลย ก็เติมกล้องกับเติม เอ็น วี อาร์ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ละนะครับ แล้วก็เดินสายใหม่นิดหน่อยนะครับ ก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะสำหรับใครที่กำลัง คิดว่าจะวางแผน ทำระบบ Wi-Fi ให้มันทั่วอาคารอย่างเงี้ยเป็นอาคารสามคูหา แล้วก็แต่ว่าอาคารเนี่ยมันจะเป็นลักษณะใช้เป็นโชว์รูมก็จะพอเห็นภาพว่าเออเนี่ยเราก็ติดกันง่ายๆคือติดตัวละชั้นตัวละชั้นไปเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนเปิดโล่งไม่ได้มีกั้นห้องอะไรให้มันซับซ้อนดังนั้นเนี่ยสัญญาณ Wi-Fi มัน cover อยู่แล้วนะครับก็ ไว้เจองานกันใหม่ในคลิปหน้าบาย